สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงราชบุรีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะตลาด โอ๊ะป่อยฮะ <laughs> โอ๊ะป่อย โอ๊ะป่อย ก็มากับ Sealion หก DM-i ฮะ อันนี้จอดข้างข้างทางนะครับ การนะครับ ร่มรื่นฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ตอนนี้ ข้างล่างนะ ตลาดอยู่ข้างล่างนะ เห็นแต่หลังคานะครับ นี่นะ เป็นหลังคานะครับตรงนั้น เดี๋ยวเราจะเดิน
ลงมาตัว
เออ เราจะเดินลงไปข้างล่างนะครับ ไปตลาดกัน เออ เราไปตลาดกันดีกว่า อ๋อ นี่ตรงนี้ก็หลังคาตลาด ตอนแรกคิดว่าเป็นเนินดินนะ หลังคานะครับ หลังคา ตลาดโอ๊ะป่อย ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะ ดีต้อนรับตลาดโอ๊ะป่อย อ่า นี่เดี๋ยวเราเข้าเข้าตลาดกัน เข้าทางเข้าตลาดห้ามนำอาหารและขวดพลาสติกเข้ามาในตลาดนะครับ นี่นะ ก็มีน้องๆต้อนรับ ไปต่อครับผม ก็โอ๊ะป่อย ขอบคุณทุกท่านนะ เนี่ยทางออก ทางเข้า อุ้ย มีเสื้อ อากาศเย็นสบายนะ ธรรมดาธรรมดา อุณหภูมิข้างนอก สามสิบสาม องศาครับ แต่เรา มันมีแม่น้ำอยู่ตรงนี้ครับ เราพาไปดูแม่น้ำ เป็นแม่น้ำสวยๆผลิตภัณฑ์ของคนในพื้นที่นะ โอ้ นี่จุดถ่ายรูปเนาะ ลานสวัสดิการของขายเพียบนะตรงนี้ ประมาณนี้ ต้นไผ่นะฮะ กำระบายสี ของกินนะ อ๋อ ไอ้นี่ไง โกโก้ อ๋อ อร่อยครับ เมนูโกโก้ ชิมแล้ว ถ่ายรูปได้นะ ตรงนี้นะ อากาศดี บ่ายโมงแล้วตอนนี้ โอ้ สวย บรรยากาศดี กำลังมีดนตรีอยู่ตรงนั้นนะ เขารำโชว์แล้วนะ บรรยากาศวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะ คึกคักมาก เลยนะครับห้ามนำอาหารเครื่องดื่มห้ามสูบบุหรี่ของมึนเมาครับ อุปกรณ์แต่งกาย สินค้าโอท็อป ครับ สวนผึ้งราชบุรี แล้วก็มีจุดนั่งทานรับประทานอาหารนะตรงนี้ เต็มเลย เออตลาด ของกินเพียบนะ เดี๋ยวไปดูกัน ครบนะครับ ของกิน โรงน้ำชาโอปอย ตลาดประมาณนี้นะครับ <laughs> อันนี้ข้าวโพดนะครับ น้ำผึ้งครับ ร้านอาหารเพียบเป็นร้าน ร้านน้ำแล้วก็ผัดไทยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นริมทานนะมีน้ำไหลครับ วนก็จะนั่งรับประทานอาหารกันได้มีโต๊ะ ไฟนะฮะ ผลไม้ไอติมโบราณอุ้ยนี่อะไรไก่อบโอ่งสมุนไพรครับ เยอะเลยครับของกินจะเดินไปทางนู้น ขนมไทยนะ เมนูของหวาน มีร้านก๋วยเตี๋ยว ก็ของฝากครับตรงนี้ บรรยากาศคึกคักเลยนะ ก็ประมาณนี้ครับตลาดเล็กๆตลาดชุมชนเข้มแข็ง บรรยากาศประมาณนี้ครับ ใครแวะมาแถวนี้ก็แวะ ตลาดโอ๊ะป่อยด้วยนะครับ ของฝากเพียบ ไปจากนี่ เข้าไปอีกรอบหนึ่ง คึกคักคึกคักเลยคนเยอะนะ อากาศประมาณนี้นะครับ
สี่สิบอ่ะนั่นเดี๋ยวแม่จะซื้อให้ หนูเอาสีอะไรคะ เอาสีนี้เหรอ
เออ
เอาเอาอันนี้อันนึง
สีแดงก็สีสีเหลืองก็สวย
เอาสีเหลือง
เด็กก็ชอบ ไอศกรีม บรรยากาศประมาณนี้นะครับผม อืม คึกคักเลยนะครับวันนี้